ตอนนี้ฮะในโซเชียลมีคลิปน้องหมูเด้งเยอะมากเลยนะครับเป็นลูกฮิปโปแคระเพศเมีย
ค่ะ
เกิดจากแม่ที่ชื่อว่าโจนาอายุ 25 ปี แล้วก็พ่อชื่อโทนี่อายุ 24 ปี เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ คือน้องเนี่ยมีอายุ 2 เดือนพอดี เป็นน้องของพี่หมูตุ๋น
อา
ฮิปโปซุปตาของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยน้องเป็นลูกตัวที่ 7 ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจากพ่อแม่คู่นี้นะครับ ชื่อหมูเด้งเนี่ยมาจากการเปิดโหวตของสวนสัตว์เขาเขียวครับ
ค่ะ
มีชื่อให้โหวตเนี่ย3ชื่อ ก็คือหมูเด้ง หมูแดง และก็หมูสับ ปรากฏว่ามีผู้โหวต 20,000 กว่าคนฮะ
โอ้น่ารัก
เลือกชื่อน้องว่าหมูเด้งนะครับ
อ้าวก็เขาอะมีเพจนะคะทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาเปิดเพจขึ้นมาว่าขาหมู
ครับ
and the gang ดูขาเขาสิเหมือนขาหมูไหม
ครับ เป็นปล้องปล้องปล้องอ่ะ
แต่ว่าน้องไม่ใช่หมูนะน้องเป็นฮิปโป
ครับ ครับ คือลักษณะนิสัยของน้องเนี่ยเด้งสมชื่อนะฮะ เพราะว่าซนมาก
ค่ะ
จะวิ่งไปวิ่งมา น้องจะไม่ยอมให้คนเลี้ยงจับเลยนะครับ คอยสะบัดอยู่ตลอดเวลาบางทีก็งับคนเลี้ยงด้วย
ค่ะ ใช
แล้วก็บางช็อตที่
่
เล่นไปเล่นมาอันนี้จังหวะ
นี่ไงเนี่ยงับขางับขา
งับขานะฮะ เหมือนหิวนมอ่ะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะฮะ
เออ
แต่ว่าก็ ความน่ารักอะฮะ ความเอ็นดูของพี่เลี้ยงก็คือเกาขาเกาคางประมาณนั้นน่ะแล้วก็น้องก็ดูเพลิน
ใช่ แต่บางทีเนี่ยพอจับไปเนี่ยเห็นไหมสะบัดสะบัดสะดิดสะดิ้งนะ
ไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ ยประมาณนั้น
มีความสะดิดสะดิ้งมาให้จับไม่เอาอย่ามาจับฉันนะอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็อย่างหมูเด้งเนี่ยนะฮะเป็นดาวโซเชียลเลยนะฮะ คนก็ไปติดตามในเพจทั้ง เฟซบุ๊ก TikTok ขาหมู and the Gang ตอนนี้ครับเป็นเซเลบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ฉุดไม่อยู่เลยสำหรับความดังของน้องนะครับ ล่าสุดสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ ออกแบบกางเกงลายน้องหมูเด้งออกมาขายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยความน่ารักเกินต้านของหมูเด้ง ก็ทำให้หลังจากนี้โพสต์เมื่อเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะฮะ ก็มี FC เข้ามาแสดงความคิดเห็น เตรียม F กันอย่างล้นหลามเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมจะซื้อหากันแล้วสำหรับ F นี้นะฮะก็คือเนี่ยทั้งเสื้อทั้งกางเกงลายน้องหมูเด้งเนี่ยนะครับ
อืม
บางส่วนอยากให้เปิดจำหน่ายคอลเลกชันของเจ้าฮิปโปตัวอื่นๆในสวนสัตว์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อพี่ตุ๋นหรือว่าพี่หมูตุ๋นเสื้อแม่มะลิรวมทั้ง
ค่ะ
มิตรขาหมูด้วยเลยนะฮะ ก็หลากหลายเลย
คือรวมไปเลยเพราะว่าเป็นขาหมู and the Gang อยู่แล้วนะคะอย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะเป็นวันเกิดของแม่มะลิเองนะและอันเนี้ยก็เป็นเซเลบดาวดวงใหม่นะคะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นน้องหมูเด้งแล้วดูสิแล้วลักษณะของน้องอ่ะน้องลืมไปหรือเปล่าคะว่าน้องเป็นฮิปโป
ครับ ครับ คื อ แม่มะลินี่ก็เอาไปจากสวนสัตว์เขาดินวนานะฮะ
ใช่ใช่
ไปอยู่ที่เขาเขียวนะฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นฮิปโปที่อายุมากที่สุดในประเทศไทยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นฮิปโปแคระน้องหมูเด้ง <laughs> ดูลักษณะน้องสิวิ่งคือจนลืมไปเลยนะว่าตัวเองเป็นฮิปโปนะแล้วก็เด้งไปเด้งมาดีดไปดีดมาแล้วในแฮชแท็กของในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาเขียนเลยนะว่าจะหยุดเด้งกี่โมง <laughs> เพราะว่าน้องเนี่ยดูสิอย่างเงี้ยตอนนี้โซเชียลแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
คือเด็กไง เด็กไงมันซนอยู่แล้ว
น่ารักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครอยากจะไปเห็นน้องหมูเด้งเนี่ยจะต้องรีบไปนะเพราะว่าน้องเนี่ยโตไวมากอีกไม่กี่เดือนเนี่ยน้องก็จะตัวโตแล้วนะคะเราอาจจะไม่เห็นน้องหมูเด้งตัวเล็กๆขนาดนี้ก็ได้
แต่จริงๆฮิปโปแคระก็ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะถ้าไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะก็จะเป็นทางเหมือนกับสกายวอล์กอะเดินแล้วก็จะอยู่ทางซ้ายทางขวาเลยสำหรับฮิปโปแคระที่นั่นนะฮะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าตัวแค่นี้อีกไม่กี่เดือนน้องก็ตัวโตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบไปไม่งั้นเนี่ยหมูไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเนี่ยจะยังกลายเป็นน้องหมูเด้งเด้งแบบนี้หรือเปล่าถ้าวันหนึ่งที่เขาตัวโตแล้วเนี่ยข้างๆกันเนี่ยก็คือจะเป็นฮิปโปแคระที่เป็นตัวโตแล้วนะคะ
อือฮึ ครับ
ก็จะตัวโตประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวแค่นี้อีกไม่กี่เดือนก็โตค่ะ
ก็กินทั้งวันน่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ